วันนี้น้องมดก็ปล่อยน้องไก่ได้ออกมาเดินเล่นสนามหญ้ากันอีกแล้ว มีพี่ๆหลายท่านนะคะ
ค่ะ
มาเที่ยวคาเฟ่แล้วก็มาดูแบบฟาร์มไก่น้องมดเยอะเลยโรงเรือนนี้น้องมดก็เลี้ยงประมาณ
ลง
48 ตัวนะคะพี่ๆนะคะ
และ
สอบถามกันเข้ามาเยอะเลยค่ะว่าเลี้ยงน้องไก่ยังไงนะคะน้องมดก็ให้อาหาร 2 มื้อค่ะ เช้ากับเย็นตอนนี้ยังเน้นเป็นหัวอาหารอยู่นะคะเดี๋ยวรอให้น้องไก่ไข่ครบทุกตัวนะคะเดี๋ยวน้องมดจะผสมพืชผักผลไม้ให้น้องไก่ได้กินกันค่ะให้อาหารน้องไก่เช้าเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอน
ระหว่างวันเราต้องคอยหมั่นเติมน้ำให้กับน้องไก่ด้วยค่ะและบางวันนะคะน้องมดก็จะเติมน้ำวิตามินให้กับน้องไก่กินนะคะ
ค่ะ
เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับน้องไก่หญ้าในฟาร์มไก่นี่ก็งามงามเลยนะพี่ๆอยากเลี้ยงเล็กๆนะคะน้องมดแนะนำโรงเรือนนี้ค่ะเหมาะมากๆเลยและนี่ภาพบรรยากาศตอนที่ปล่อยน้องไก่ได้ออกมาเดินเล่นค่ะน้องไก่ชอบกันมากๆเลยค่ะ
ไก่ คะ และ ค่ะ
คุ้ยเขี่ยกินอาหารนะคะ ส่วนน้องมดก็แวะมาเก็บไข่น้องไก่ตอนนี้น้องไก่ก็ไข่
ไก่
50% แล้วนะคะเดี๋ยวรออีกสัก1อาทิตย์2อาทิตย์นะคะ
คะ
น้องไก่ก็จะไข่ครบทุกตัวแล้ว อันนี้จะเป็นไข่ที่เก็บได้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ได้ประมาณ 20 กว่าฟองค่ะ เกือบได้แผงหนึ่งเลย น้องไก่สาวเพิ่งไข่ใหม่ๆนะคะ
น้อง
ไข่ก็จะยังไม่ค่อยฟองใหญ่เดี๋ยวไข่ไปนานๆนะคะ
เดี๋ยว
ไข่ก็จะเริ่มค่อยๆ ฟองใหญ่ขึ้น ระหว่างที่น้องไก่เดินเล่นในสนามหญ้านะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องมดจะมาปลูกต้นหญ้ากันหน่อย ตอนนี้น้องมดก็พยายามปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่อยากจะเลี้ยงประมาณ 30-40 ตัวนะคะโรงเรือนนี้กำลังเหมาะเลย การเลี้ยงไก่นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมที่ช่วยกันในครอบครัวได้ด้วยเช้ามาให้อาหารไก่นะคะ
ค่ะ
ตกเย็นมาก็ให้อาหารน้องไก่แล้วก็ปล่อยน้องไก่ได้ออกมาเดินเล่นครั้งที่ปล่อยน้องไก่ได้ออกมาเดินเล่นนะคะ
และทุกครั้ง
เจ้ายินดีก็จะไปเล่นกับน้องไก่ด้วยตลอดเลย วันนี้น้องมดตื่นตั้งแต่เช้านะคะทำนู่นทำนี่ช่วยงานที่คาเฟ่ระหว่างวันนะคะ
ค่ะ ระหว่าง
หน้าน้องมดไม่ drop เลยค่ะ ตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะคะ หน้ายังเป๊ะอยู่ตื่นมาเมื่อเช้านะคะน้องมดใช้
ตื่น
cushion เดลล่าตัวนี้เลยค่ะช่วยปกปิดคุมมันระหว่างวันค่ะ
ค่ะ
กันน้ำกันเหงื่อดีมากๆค่ะ ทาบำรุงนะคะ แล้วก็ทา cushion ตัวนี้ตามข้างที่ทากับข้างที่ไม่ได้ทานะคะ
ไป
ดูแตกต่างกันเลย cushion เดลล่านะคะ
ค่ะ
มีทั้งหมด 4 เบอร์ค่ะ ที่น้องมดใช้ก็จะเป็นเบอร์ 00 นะคะ เหมาะสำหรับคนผิวขาวชมสามารถใช้ตามเฉดสีผิวตัวเองได้เลยนะคะแต่งหน้าเสร็จก็คือหน้าดู
ฟู ว้าว
bright มากๆ แต่ตอนนี้เจ้ายินดีกับเจ้าพอใจนะคะ
ค่ะ
ก็คือเล่นกับไก่ใหญ่น้องมดชอบบรรยากาศที่ฟาร์มไก่ช่วงเย็นๆมากๆเลยค่ะ
น้องมด